บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า Thongchai P152 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธมังมุนินาชาสาสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจารูเปเคริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเปรัตเทจักคาเมตรุวนาคาเนเคหาวัทุมหิเขตเต ภูมาจายันตุเทวาชลาธราวิสเมยะขาคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสะภปานินางปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายสะภปานินางปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายสะภปานินาง ปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโคภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจยันนูนมยามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาเตอาทโคตาเทวตาเสยถาปินามะพละวาปุริโสสัมมันทิตังวาพาหังปสาเลยยปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยเอวเมวสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโคตาเทวตาภควโตพระอภิ อัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหาอิมังธัมมาสมยังทักขิตาเยวะอปราทิตสังขันติ อาทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวเนตานิขเหตวา อินทรินิอินทริยนิลาขันติบันดิตาติ อะทะโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาบลีคังอินทขีลังโอหาจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาสักจากขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติอะทะโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายัง ปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาโตสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจา เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกัง มนสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจา สิโลกมนุกาสามิยัตถภูมิมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลหัง โลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาเวปสันนมนาวิดาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกลุงสตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทธสุงอเปเก นันตมัทธคงทิสาสภาปุตาอหุงตันจะสพังอภิญญายะววากิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิ อนุปุพโสสัตตสหัสสาวยขาพรุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมาวตายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังสาตาคิลาติสหัสสายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อิเจเตโสรัสสหัสสายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสตายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลาสนิเวสนัง พิโยนังสตสหสังยาขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคสมิติงวะนัง ปุริมันจติสังราชาทัตระโทปสาสติคันทพานังอาทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะ พหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรันจติสังราชากุเวโรตปสาสติ ยากานัง <coughs> ยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทรามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังทัตระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมานา อัฏฐังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวโสโตจะมาตาริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหาราชุพิโมธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตาชกา กัมพลาสตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตระถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคลาเชสหสาหลันติทิพาทิชาปักขี วิสุทธจักขูเวหายสาเตนะมวนามัชชปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคลาชานามาสิสุปนโตเขมมกาสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสนนมกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโต ยสาสิโนกาลกัญชามหาวิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตันจะภริปุตตานังสเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาพระเดงเสนังลาหุพัทมุปาขมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเตเตทาถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยะมาจันทสุมนิสาเทวาจันทมาคูบุรขิตาสุริยสุมนิสาเทวาสุริยมาคูบุรขิตานักขตานิปุรขิตวาอาคูมันทวลาหากาวสุนังวาสโวเสโทสักโกปาคปุรินทโทสเตเตทาถากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัจจิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชนะมัคคิสิขาลิวะ อริธกาจโรชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัตถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัจจิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณะสทามัตตาหาลัคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัตถากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุจิตายามากัตตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาโคอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัตถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนเนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหปวุทชาติมาคีนังโอคตินนมนาสวังทะเขโมคตลังนาคังจันทังวะอติตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสานังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนังสหสพมโรกานังมหาพัมมาพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยัสสิโสทเสถาอิสราอาคูปัจเจกะสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตตสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาลาเสนาภิกามิปัสสากานะหาสมันทิยัง เอถาคันหาถาพันธถาลาเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเลถมาโวมุนจิตถโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตลมานาตะละมาหัจจสลังกตวานเพระวังยถาภวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตันจะสพังอภิญญายาววะขิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตาปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิธิตสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหบูเตหิสาวกาเตชเนสุตหาติบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประเสเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจาจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสะพรหมชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยชัยคาคณะรัตนะลานิไสนิไหลไสเสนาเมรุราชภาระนรชี ชัยชัยคัมภีรส้มปีนาเคนทะ นาคีปีศาจจะภูตกาลี ชายะชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงขีสุธาทานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจัปปาทินาคากุละคันธกะชยชยคัจฉคณะนตุลังสุการพุชังสีหาพยคติปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสุธาสทาสุชัยยา ชยชยธรณีสานตินาสทาชยชยมังคลาชลัญญาภวเคชยชยวรุณยเขชยชยลักขเสสุรพุชเตชาชยชยพระเมนะทคนาชยชยราชาธิราชาสาธชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหลินเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนตโยจกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชนโหกุมาโรทัตตระทโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมพวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธีพวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปีพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสัจจปาปิวโตวราชโยอุโคสยมโพธิมันเดปมุทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปีพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสัจจปาปิมโต ปราชโยอุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปีพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสัจจปาปิมโตวราชโยอุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปีพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสัจจปาปิมโตวราชโยอุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปีพุทธศาสิริมโตอายังมานัสสัจจปาปิมโตวราชโยอุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมานัสสัจจปาปิมโตวราชโยอุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสะพรัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราทิตบาลังเกเสเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสมุหุโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเนเตอัตตลทาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทาสหสเพหิยติภิสุนันตุพลโตเยเทวะอสมิงธานีอธิคตาทีขายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสพเพปูเรนตุมโนรธายุตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหากาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตติยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณิกาสอาราเมตตะโคภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมาติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอาตมนาเตภิกูภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดพระเถกรัตตคาถาอตีตังนานวาขเมยนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทสีติยะทตีตังปะหีนันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุภูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นขอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสูเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการความเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตอาจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตตังชีวิตของเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังไม่ยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเศษสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงข้าหลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทพหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอทัสสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตาอย่างกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุ ทุขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายสุกิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุกิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิฐานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันดเลเทราจมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิกมาจอิสลาสปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวาสังเสทธาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสเพปิทุกขสกโรตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจปุคลา สังโฆโหตุสมโควาถายะจหิตายะจาอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสโตมุติภาวายสตานังสมิทังเนตุเมทเนงมาตาปิตาจะอัตชังนิจังราคันเดปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปัจชังราคันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาลักขันตุ ภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคาตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพัทธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพัทธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพัทธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพัทธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาจะปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพัทธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพัทธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพัทธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพัทธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะระขังพัทธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงาม ตลอดกาลและนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทางสามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ